ครับผมว่าสามเหลี่ยมออโต้ครับ
สวัสดีค่ะเจริญสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกับรถบ้านเจ็ดที่นั่งที่โคตรคุ้มค่านะครับกับ Suzuki
ERTIGA
คันนี้นะครับต้องขอบอกนะครับว่าป้ายแดงนะครับขาย เจ็ดแสนเลยนะประมาณ เจ็ดแสน แต่วันนี้เราขายแค่
ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
นี่คือรถปี สองพันยี่สิบ นะครับที่ประหยัดไปเกือบ สองแสน บาทนะครับคือคุ้มมากเลยนะพี่นะอ่ะนะครับเงื่อนไขพิเศษนะครับคือออกรถวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้
เงื่อนไขพิเศษนะครับให้เฉพาะ
สิบสายแรกเท่านั้นค่ะ
ที่โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ที่
แอท พี โอ พี เค เค ค่ะ
เงื่อนไขพิเศษมีไงบ้างนะครับประหยัดไป สองแสน ยังไม่พอนะครับป้ายแดงออกรถคันนี้นะต้องดาวประมาณแสนหนึ่งยังผ่อนเกือบหมื่นนะครับแต่ออกรถกับเรา
ดาวศูนย์บาทค่ะ
และงวดไม่ถึง หนึ่งหมื่น นะครับนะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะและถ้าเอาแสนหนึ่งมาดาวผมนะครับงวดจะเหลือประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทแค่นั้นเอง
โอ
ก็ถือว่าคุ้ม้ค่าไหม
คุ้มค่ามาก
นะครับนะอ่ะรถคันนี้นะครับรับประกันว่า
ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไหมแน่นอนค่ะ แต่ถ้าตรวจพบเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาเลย
อ่ะสมมติคันนี้ขายไปสักห้าแสนห้า
ก็คืนห้าแสนห้าค่ะ
เป็นไงครับผมนะราคาที่ผมแจ้งเป็นราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตไม่รวมค่าทำการนะครับนะอ่ะเหมือนที่บอกนะครับคุณลูกค้านะคืออันนี้คือคุ้มมากจริงๆนะครับหนึ่งแหละรับประกันแล้วว่ารถเราดีไร้ตำหนินะครับแล้วอย่างที่สองถ้ามีปัญหานะครับเราดูแลยังไง
ค่ะ เราดูแลหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ทั่วประเทศไหมครับ
ทั่วประเทศค่ะ
โอ้โหถือว่าคุ้มค่ามากนะเอางี้ดีกว่าเผื่อลูกค้าอยู่เชียงใหม่ซื้อไปมีปัญหาล่ะ
เราไปบริการถึงเชียงใหม่เลย
ยางแตก
อยากแต่เราไปบริการถึงที่
แบตหมด
บริการถึงที่
เอาง่ายๆไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะครับเราดูแลถึงที่
ถึงที่ทุกเวลาค่ะ
อ่าหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะ
ใช่ครับ
รถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับเจริน
รถคันนี้ด้านหน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็กระจังหน้าโฉมใหม่ไฟล่างเป็นไฟตัดหมอกค่ะพี่ป๊อป
อ่ะตัวนี้นะครับผมว่าน่าจะโฉมเกือบล่าสุดไม่ก็ล่าสุดเลยนะคันนี้นะอ่ะในเรื่องของด้านข้างนะครับเจริน
ด้านข้างนะคะก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงตรงนี้ด้วยค่ะ
อ่ะ
เป็น แอล อี ดี
ครับผมในเรื่องของประตูเหรอครับ
ประตูนะคะเป็นแบบ Comfort Access ค่ะพี่ป๊อป
มันคืออะไร Comfort Access
Comfort Access ก็คือเราสามารถเปิดรถได้อย่างง่ายดายค่ะ
เช่นอ่ะ
อันนี้คือล็อกรถอยู่นะพี่ป๊อป
ครับล็อกรถอยู่ครับอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรนะอ่ะ
อันนี้คือกุญแจมันอยู่ใกล้ๆตัวรถนะคะ แล้วก็ กดปุ่มมันเปิดแล้วค่ะ
อ่าแล้ว
แต่สมมติว่าเราไปเที่ยวอยู่แล้วโจรโจรรู้ว่ามันมีใช่ไหมคะ อ่ะล็อกรถก่อน อ่ะพี่ป๊อปไปอยู่ไกลๆอ่ะ
ได้ครับ
พี่ป๊อปไปอยู่ไกลๆนะคะตอนนี้
ได้เลย
แล้วดูนะว่ามันเปิดไม่ได้
กดเบอร์ดิ
เดี๋ยว
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้เลยพี่ป๊อป
เพราะเรากดล็อกอยู่ใช่ไหมครับแล้วตอนเราปลดล็อกหลักทำไงนะ
ใช่แล้ว ตอนปลดล็อกนะคะ ถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆก็กดตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะครับหนึ่งไม่ต้องถือกุญแจไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่ต้องไขนะครับนะแต่เขามีกุญแจให้นะครับ อย่างนี้นะครับคุณลูกค้า นี่กุญแจนี้นะครับเอาไว้เสียบตอนเบรกมือนะครับหรือไม่ก็ไว้ไขประตูตอนที่กุญแจรีโมทหมดเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเป็นไงบ้างครับเจลินคันนี้
ครับผม ด้านหลังสปอยเลอร์ค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกด้วยที่สามไฟท้าย แอล อี ดี เซนเซอร์นะคะ อีกสองจุดนะพี่ป๊อป
อ๋อแล้วคันนี้นะครับมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันถือว่าคุ้มนะสเกิร์ตรอบคันตัวนี้ก็เกือบประมาณหมื่นสองหมื่นนะก็โอ้โหยิ่ง
คุ้ม ใช่
save ไปประมาณแสนสองเลยคราวนี้นะ
ใช่แล้ว
รวมกับราคาเงินรถก็ประมาณสองแสนกว่าแล้วนะโอเคครับตอนเราเปิดฝาท้ายนะครับให้เรากดเปิดอย่างนี้ได้เลย
อ้าว
นะครับแต่เราต้องกดล็อกก่อนนะนะครับตรงนี้แต่เราต้องกดปลดล็อกก่อนมันจะมีปุ่มตรงล็อกตรงนี้ครับ
อ๋อ อืม
กดเข้าไปเห็นไหมมันก็จะได้เลยเดี๋ยวผมไม่เห็นชัดๆตรงนี้นะครับจะมีปุ่มปิดเปิดอยู่
โอ้ my god เฮ้ยพี่ป๊อปแปลว่ามันพับเบาะได้นะเนี่ย
พับเบาะได้ครับแล้วพับได้ถึงสองตอนเลยนี่คือรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับนี่นะครับเนี่ยของเราก็พับไปได้อีกนะ
เฮ้ยพี่ป๊อป
เห็นไหมครับ อ่าของเราก็พับไปได้อีก แต่เราต้องกดตัวนี้ลงก่อน อ่าแล้วเราก็พับไปเลยครับ ปึ๊บ
จริงเหรอพี่ป๊อปโอ้
ใช่แต่เดี๋ยวลองเปิดประตูฝั่งนู้นดูป่ะ
ได้แบบหนึ่งครับผม
เดี๋ยวต้องกดปลดล็อกก่อน
พี่ป๊อปยังไม่เปิดรถเลย
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดล็อกเลยกุญแจมันเยอะมากเลยนะครับตอนนี้
เอ๊ะ
โอเคปลดล็อกแล้ว
คนหมด
อ๋อถ้าเปิดล็อกด้านหลังนะครับต้องกดสองครั้งนะเขาเป็นระบบ central lock เออเป็นระบบ safety ของเขานะครับถ้ากดครั้งเดียวจะเปิดเฉพาะคนขับแต่ถ้าเปิดสองกดสองครั้งจะเปิดทุกบานนะครับอ่ะไหนเราเราไปดูในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะ
โอ้โดนผับเรียบร้อยแล้วพี่ป๊อป
อ่ะโอเคนะครับ โอเคอันนี้สมมุติเราพับเบาะนะครับของเราก็พับอย่างนี้ได้เห็นไหมเลื่อนได้ด้วยเป็นไง สุดยอดไหม
ดีมากเลย
นี่ครับสมมุติว่าเราจะขึ้นไปนั่งข้างหลังนะครับของเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นปุ๊บแล้วก็เลื่อนมานะครับแล้วเอานี้ขึ้นเห็นไหม นะครับ ปุ๊บเอานี้ขึ้นปุ๊บนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
ขึ้นมานั่งตรงนี้ได้เห็นไหม
โอ้พี่ป๊อป
อ่าไหนลองเอานี้มาดูนะว่ามันจะเป็นไงครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเห็นไหม
อืม
ครับอ่าพับมานะครับก็ขนาดผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็หนักเป็นร้อยก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากนะอ่ะเราก็บากตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหม ก็สามารถนั่งได้เจ็ดคนนะครับสบายๆเลยนะไม่ได้อึดอัดมากนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นรถครอบครัวที่เหมาะสมนะครับส่วนแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลย
แอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าสตาร์ทรถเราก็ปรับแอร์ตรงนี้ได้นะ
โอเคครับป่ะวัสดุภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำเนาะ
ต่อไปเราไปดูเอ่มห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะ
ฝั่ง อ่าตอนเลื่อนออกก็เลื่อนได้สบายครับ
ใช่แล้ว
เบาะหนังสีดำนี้ดีนะครับหนึ่งดูแลรักษาง่ายแล้วทำให้รถดูหรูมีสไตล์นะครับผมโอเคขึ้นมาแล้ว อ่ะเชิญเลยครับผม อันนี้นะครับก็จะมีคู่มือ
คู่มือ
ให้ครบเลยนะครับ
ครบตรงนี้เลยนะคะ
อ่าโอเคนะ ปิดไม่ได้แสดงเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้วัสดุนะครับจะตกแต่งด้วยสีดำแต่มีลายไม้แทรกเข้ามา
มีสีน้ำตาลด้วยนะพี่ป๊อปสวย
อ่านะครับนะตัวนี้คือปุ่มอะไรครับเจริน
Push start ค่ะพี่ป๊อป
ปุ่ม push start คือสามารถเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยเหมือนที่ผมบอกนะว่ารถสมัยใหม่อ่ะไม่ต้องไขกุญแจให้วุ่นวายนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
และไมล์แค่ สามหมื่น กว่ากิโลแค่นั้นถือว่าคุ้มค่ามากนะ
โอ้
แอร์เย็นเย็นเจี๊ยบเลยเนาะ
เย็นเจี๊ยบ
นะครับตัวนี้ถือว่าสวยนะครับสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะผมบอกเลยนะถ้าทุกวันนี้นะถือเงินไปเป็นแสนเนี่ยผ่อนเป็นหมื่นนะแต่ออกรถกับเรา
ดาวศูนย์บาทค่ะ
แถมงวดไม่ถึงหมื่นนะครับคันนี้คืองวดไม่ถึงหมื่นเลยนะแล้วผมขอบอกนะครับว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าออกรถปีนี้ผ่อนอีกที
โอ้ ปีหน้าปีนี้เราผ่อนให้
เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ
สิบสายแรกเท่านั้นค่ะ
ที่โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์มาที่
แอท พี โอ พี เค เค ค่ะ
อย่าลืมนะครับผมเลือกคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่า
เลือกทีมงานป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ